สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันเขารู้สึกยังไงรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกคือเป็นไพ่ Seven of Cups King of Wands แล้วก็เป็นไพ่ Judgment สองถ้วย ใบสุดท้ายแถวบนเป็นไพ่ The World โอเคทีนี้เรามาดูแถวล่างกันต่อนะสำหรับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับ ไพ่ใบแรกนะครับแถวล่างเป็นไพ่หกไม้ เจ็ดไม้ หกดาบ เดท แล้วก็เป็นไพ่ The World อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ The Moon นะครับโอเค ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์จะเป็นยังไงกันต่อเขารู้สึกยังไง คือบอกไว้ก่อนว่าเขาก็ยังมีความรู้สึกดีรู้สึกรักและยังรู้สึกเหมือน ยังอยากไปต่อกับความสัมพันธ์กับตัวคุณอยู่นะเท่าที่ดูนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาปลดล็อกในเรื่องของความรู้สึกหรืออะไรที่มันเป็นแบบปัญหาหรืออะไรที่มันดูมีความรู้สึกค้างคาใจมันมีโอกาสที่เขาจะปลดล็อกและเดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์ที่ดีได้นะครับแล้วก็มีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงนะเกิดขึ้น The World ขึ้นมาสองใบเลยแสดงว่าตัวคุณเองกับคู่เนี่ยมีโอกาสเดินทางทั้งที่มันเพิ่งผ่านวันอ่าอะไรนะปีใหม่มาถูกไหมครับแต่ก็ยังต้องเดินทางต่ออยู่นะครับหรือว่าอาจจะมีอาการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างกับในเรื่องของความสัมพันธ์ก็อาจจะยังคงเป็นไปในทางที่ดีขึ้นแหละเท่าที่ดูนะครับเพราะว่ายังไงก็ยังมีไพ่สองถ้วยมากับไพ่ The World แล้วก็ Judgment ยังไงความรักมันก็ย่อมมีโอกาสของการเดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์ที่ดีเพียงแต่บางครั้งเราอาจจะต้องพยายามมองการไกลกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มากขึ้นนะครับใน คิงถือดาบไม่คิงถือไม้นะครับอ่ามันยังมีโอกาสที่เรายังสามารถเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะ คืออยากจะบอกชาวสิงห์ลัคนาสิงห์อย่างนี้ว่าปัญหาสิ่งที่คุณอาจจะกำลังเผชิญหน้าอยู่กับความรู้สึกกับตัวเขาเนี่ยมันอาจจะยังดูรู้สึกว่ามันยังลำบากใจอยู่ยังมีความรู้สึกว่าบางครั้งคุณอยากจะหันหลังให้กับเขาด้วยซ้ำอยากจะจบปัญหาตรงนี้เพราะคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะละทิ้งสิ่งต่างๆเพราะคุณรู้สึกว่าคุณกำลัง อึดอัดกับความรู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์มานานจริงอยู่นะครับเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณคือดาวอาทิตย์นะเดินโคจรเกาะกันกับดาวอังคารตั้งแต่นู่นเลยตุลาพฤศจิกาธันวามกรานะครับมาเรื่อยๆนะมาผ่อนคลายตอนในช่วงกลางเดือนมกราเนาะมันก็อาจจะยังพอที่จะมีหนทางของการมีจังหวะที่เรากับเขาน่าจะมีการปลดล็อกบางสิ่งบางอย่างได้ดีขึ้นจากไพ่ใบนี้คือ judgment judgment คือการปลดล็อกการเปลี่ยนแปลงหรือยังสามารถที่จะคลี่คลายสถานการณ์ตรงนั้นได้แถมยังมีไพ่ใบนี้หกดาบด้วยแสดงว่าคุณกับเขาอาจจะพยายามปล่อยวางความรู้สึกในเรื่องของเอ่อความสัมพันธ์ที่มันเป็นปัญหาหรืออะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่เราไม่สบายใจเรารู้สึกลำบากใจเนี่ยมันจะค่อยๆคลี่คลายนะครับไพ่เดทมาแปลว่าคุณจะจบปัญหาตรงนั้นได้แต่ที่พลใต้สำรับยังเป็นไพ่ดูมูลอยู่แสดงว่าใครที่กำลังวิตกกังวลกับเลือกทางไม่ได้เนี่ยจากเจ็ดถ้วยเนี่ยมีความรู้สึกว่ายังเลือกทางไม่ไม่ได้เนาะว่าตกลงแล้วจะยังไปต่อหรือจะพอแค่นี้ดีอะไรอย่างเงี้ยในความสัมพันธ์ judgment คือแต่คุณจะหาทางออกนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีได้มีไพ่ The World เกิดขึ้นด้วย The World คือหมายถึงการเปลี่ยนแปลงนะ คือคุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงแล้วก็หลุดพ้นปัญหา หรือสามารถคลี่คลายปัญหาหรือสามารถที่จะเคลียร์ปัญหาตรงนั้นได้เพื่อที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ที่ดีกว่าเดิมนะครับมีไพ่ใบนี้คือเป็นไพ่ Two of Cups Two of Cups เนี่ยตัวเราเองกับเขายังสามารถที่จะรักกันเป็นคู่กันยังสามารถที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ที่ดีได้นะครับวงเล็บถ้าเขายังเป็นคู่ของคุณก็ยังไปต่อได้อย่างไพ่สองถ้วยนี่แหละนะครับยังคงที่จะมีการติดต่อสื่อสารสัมพันธ์หรือยังสามารถเดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์ที่ดีและยังมีโอกาสของการเติมเต็มความสุขให้กับกันและกันได้อย่างเต็มที่อันนี้เป็นจังหวะที่ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ยังได้รับผลความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้ได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะยังคงไปต่อกับความสัมพันธ์ที่เขายังมีความรู้สึกในใจความรู้สึกที่ยังอยากไปต่อแต่ปัญหาสิ่งต่างๆมันอาจจะลุมเล้าความรู้สึกระหว่างเขากับเราทำให้เรากับเขายังมีความรู้สึกในสำหรับบางคนที่ยังหาทางออกไม่เจอหรืออาจจะยังหา จุดที่สมดุลไม่ได้อะไรแบบเนี้ยมันก็คงต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับแล้วก็ค่อยๆตัดสินใจค่อยๆคิดเดี๋ยวมันจะคงไปถึงนะจุดปลายทางความรู้สึกและความสำเร็จที่ดีได้แบบนั้นเป็นต้นนะครับ อิทธิพลของไพ่ยังบ่งบอกถึงสถานการณ์กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คิงถือไม้มานะครับคิงถือไม้แปลว่าตัวเราเองยังสามารถที่จะยัง คิดตัดสินใจแล้วก็มองการไกลนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกยังมี passion ดีๆที่จะทำให้ความกระตือรือร้นหรือความรู้สึกความรับผิดชอบต่างๆนะครับจากเขาคนนั้นอาจจะยังพอมีอยู่แหละนะคือมันอาจจะต้องใช้แรงกระตุ้นหน่อยนึงแต่มันก็จะโอเคก็จะดีขึ้นแล้วก็สามารถที่จะเดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์ที่ดีอะไรแบบนี้ได้นะครับเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นและเขากับเรายังมีโอกาสของการเป็นคู่กันได้แบบนั้นเนาะโอกาสของความสำเร็จก็ยังคงมีต่อเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรขึ้นไปอยู่ในภพเรือนลาภะเขาเรียกว่าตำแหน่งสิงหเกณฑ์นะครับอยู่ในตำแหน่งของเสน่ห์เมตตาที่ดีนะมีไพ่ใบนี้คือ เอ่อเป็นไพ่ ของความสำเร็จหกไม้คือไพ่ของความสำเร็จ The World นะครับคือไพ่ของการ สำเร็จเหมือนกันนะแต่เป็นสำเร็จของการเปลี่ยนแปลงนะครับหกดาบคือการปล่อยวางนะครับมันก็จะค่อยๆปล่อยวางแล้วก็สามารถที่จะ control สามารถที่จะไปต่อสามารถที่จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ถ้าคุณใช้ความพยายามที่จะทำให้ตัวเองอ่ะไปถึงนะจุด ความสำเร็จหรือความรักที่ดีได้เนี่ยยังไงมันก็ยังคงไปต่อได้แน่ๆนะครับเนาะประมาณนั้นเพราะว่าไพ่บอกว่าเรายังสามารถไปต่อได้แค่เราต้องละทิ้งบางอย่างต้องพยายาม control ความรู้สึกบางบางอย่างแล้วก็พยายาม เอ่อรักตัวเองให้มากขึ้นหน่อยเพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจกับการที่จะเดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์กับเขาคนนั้นให้มากขึ้นหรือเราอาจจะต้องพยายาม delete บางสิ่งบางอย่างออกจากชีวิตของความสัมพันธ์ที่มันดูไม่จำเป็นหรือเป็น toxic ต่างๆเราก็ควรที่จะต้องลืมมันไปซะ delete มันออกไปซะอย่าเก็บกักพลังงานความความรู้สึกที่มันแย่ๆเก็บไว้เพราะว่าถ้าเกิดยิ่งเก็บมันก็ยิ่งทำให้เรามีความรู้สึกที่ มีปัญหาหรือไม่เข้ากันกับเขาคนนั้นได้อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ เราพยายามลดความรู้สึกในลักษณะของการแบบ action เกินไปลงไปให้มากขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงนะครับไพ่ใบนี้เนาะคือการเราต้อง พยายามลดละนิดนึงเพราะบางครั้งการที่เราเดินหน้าโดยที่เราไม่หยุด เลยมันอาจจะทำให้เป็นแรงกดดันของอีกฝ่ายหนึ่งนะเพราะว่าบางครั้งอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้สึกว่าแบบ เหนื่อยกับการที่จะต้อง control กับความรู้สึกของตัวเองแล้วยังต้อง control ความรู้สึกของคุณด้วยบางครั้งมันก็ทำให้ตัวเขาเองรู้สึก ไม่ค่อยอยากจะเดินต่อกับความสัมพันธ์มันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับหรือบางครั้งอาจจะไม่ได้ว่าไม่อยากเดินต่อแต่มันเป็นความรู้สึกที่ต้องแบกรับความรู้สึกและความกดดันกับตัวเราก็อาจจะเป็นไปได้บางครั้งสิ่งที่เราทำหลายๆอย่าง เพื่อเขาหรือเราอาจจะเสียสละอะไรบางสิ่งเพื่อเขาหลายๆอย่างแต่บางครั้งเราอาจจะต้องหันกลับมาถามว่าเราทำเพื่ออะไร เราทำเพื่อใคร ก็รู้ว่าทำเพื่อเขาน่ะแต่ทำเพื่อใครคือหมายถึงว่าเราทำเพื่อเขาคนนั้นน่ะมากมายมหาศาลแค่ไหนแต่เราต้องรู้จักที่จะต้องหันกลับมาทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างนะครับเพื่อให้มันสมดุลเพื่อให้มันไปต่อให้ได้เพราะบางครั้งเราอาจจะทำจนชินจนทำให้เหมือนกับว่าไม่ทำมันคือไม่ใช่หน้าที่อะอะไรประมาณนั้นหรือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะทำจนชินจนกลายเป็นว่าเขามองว่ามันเป็นหน้าที่ของเราทั้งที่ตามจริงมันไม่ใช่เลยนะครับอะไรแบบนั้นนะอันเนี้ยมันก็ต้องกลับมา healing กลับมาสมดุลตัวเองให้ได้นะครับว่าบางสิ่งบางอย่างเราทำมากเกินไปเราก็ต้องลดละลงไปหน่อยนะครับเพื่อให้ทุกอย่างมันสมดุลและ balance เพื่อให้มันไปต่อกับความสัมพันธ์ที่ดีได้นะครับต้องมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ